สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุภูสุคนนะครับมื้อนี้ก็พบกับหนุ่มเจดอีกหนึ่งคลิปครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องเข้ามาแต่งกิ่งบักขามเปรี้ยวครับผม บักขามเปรี้ยวยักษ์ของหนุ่มเจดตอนนี้ก็อายุหกปีแล้วเนาะพี่น้อง นี่ก็มาแต่งกิ่งมาแล้วครับผมแต่งการแต่งกิ่งบักขามก็สำคัญนะครับพี่น้อง ถ้าใบมันหนาเกินอ่ะมันจะบ่เป็นดอกนะครับ มื้อนี้หนุ่มเจดก็เลยมีโอกาสให้พี่ให้น้องเข้าเบิ่งครับพี่น้อง อันนี้อันนี้ต้นที่หนุ่มเจดแต่งไปเมื่อกี้ครับผม แล้วก็ต้นนี้ก็เพิ่งแต่งไปครับ ย้อนแสงกันเลยครับพี่น้องต้นนี้ ส่วนต้นพุ่นส่วนพุ่นยังบ่ทันแต่งไงพี่น้องเนี่ยมันที่ที่ว่ามันกิ่งมันหนาเกินนี่ครับเห็นบ่ กิ่งมันหนาเกินที่เขายังบ่ทันแต่งนะครับผม การแต่งกิ่งบักขามนี่เขาก็เลือกกิ่งที่มันบ่งามบ่นะครับผมแล้วก็ใบกิ่งน้อยๆมันน่ะ ตัดตัดออกให้เบิดเลยครับพี่น้องให้มันโล่งๆครับผม นี่เห็นมันโล่งๆคืออย่างที่หนุ่มเจดแต่งไปครับพี่น้อง นี่บักขามหนุ่มเจดก็อายุหกปีแล้วครับ ก็ให้ผลผลิตมาตั้งแต่ปีที่สามนะครับพี่น้อง ให้ผลผลิตมาตั้งแต่ปีที่สาม ตอนนี้ให้ผลผลิตมาสามปีแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้หนุ่มเจดก็เก็บออกไปเบิดแล้วรุ่นนี้ นี่ก็หนุ่มเจดก็แต่งกิ่งไหม อันพวกนี้แต่งไปบ้างได้สองสามมือครับพี่น้องแต่งมามือละน้อยละน้อยครับนี่ ส่วนส่วนส่วนน้ำผุนครับทั้งพูนน่ะหนุ่มเจดแต่งไปได้เป็นอาทิตย์แล้วครับเดี๋ยวหนุ่มเจดพายางไปเบิ้งครับ เป็นอาทิตย์จะสองอาทิตย์แล้วครับพอแต่งไปปุ๊บเราเขาก็หายน้ำหายน้ำแน่นิดหน่อยมันก็จะเริ่มออกดอกออกตาไหมนะครับพี่น้อง พี่น้องบางท่านก็ว่าบักขามคือบ่ดกหนุ่มเจดมันคือบ่ติดหมาก บางเที่ยกิ่งมันหลายเกินครับพี่น้องกิ่งมันหลายเกินเนาะ กิ่งมันหลายมันก็ไปเลี้ยงกิ่งเบิดนี่อันนี้ก็เริ่มติดหน่วยแล้วนี่หนุ่มเจดแต่งไปก้อนหนานี่แล้วครับ นี่เอาออกให้โล่งเลยครับพี่น้องเอาออกให้โล่งเลย เอาออกให้มันโล่งๆเลยครับผม เดี๋ยวหนุ่มเจดพายายเบื้องต้นนะคุณเพราะว่าหนุ่มเจดแต่งไปเป็นสองอาทิตย์แล้วเนาะ เบิ่งไปน้ำกันครับพี่น้อง แล้วก็หนุ่มเจก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ว่า ไอ้ติดตามแล้วก็แนะนำหนุ่มเจเข้ามานะครับแต่ก่อนแรกๆหนุ่มเจก็บ่ได้แต่งหรอกครับ พอหลังๆนี่มาแต่งกิ่งแต่งหยังออกมันก็เป็นดอกดีครับผมติดหมากหลาย นี่ครับพี่น้องนี่ หนุ่มเจถ่ายดอกให้เบิ่งครับนี่ เห็นไหมครับ อาจจะมืดๆแน่สว่างแน่เลยครับพี่น้อง หนุ่มเจถ่ายยังไม่เป็นครับนี่ครับ กำลังติดดอกครับพี่น้องเนี่ย กำลังติดดอกแล้วครับผม อืม ทั้งติดดอกทั้งเป็นหมากอ่อนแล้วครับพี่น้อง นี่ครับหนุ่มเจกับแตงให้มันโล่งนะครับพี่น้องครับนี่ นี่ครับพี่น้อง พอแต่งไปปุ๊บมันก็จะแตกตาใหม่ออกมาทำงานมันทั้งกิ่งแล้วนะครับมันก็จะติด ติดดอกติดฝักใหม่นะครับ ถ้าเราบ่แต่งเลยเนี่ย มันก็จะบ่ค่อยติดนะพี่น้อง มันจะไปเลี้ยงใบมันสลายนี่ครับ นี่พี่น้องเห็นบ่ นี่ พอแต่งปุ๊บมันก็จะแตกขึ้นมาใหม่ครับแล้วก็สิแตกดอกใหม่นี่ แตกขึ้นมาใหม่เดี๋ยวมันก็จะแตกดอกครับพี่น้องเนี่ย แล้วจะพายเบิ่งต้นทั้งคุณครับ ต้นนี้ก็กำลังติดดอกครับพี่น้อง ช่วงนี้พวกนี้โซนนี้แต่ง แต่งมาได้สองอาทิตย์แล้วครับ พอเขาแต่งปุ๊บเขาก็ใส่ปุ๋ยครับนุ่มเจใส่ขิงว่าต้นละสองกระสอบนะครับผม นี่ครับนุ่มเจใส่ขิงว่าต้นละสองกระสอบเนาะ เทรอบโคนเว้นเว้นระยะรอบโคนประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเซนนะครับพี่น้องอย่าเทไปติดมันนะครับ เว้นเว้นระยะรอบรอบโคนต้นพร้อมครับผม นี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ นี่ฟังพี่น้ำเจก็แต่งไปหลายแล้วนะครับ นี่เอาออกให้โล่งนะครับพี่น้องเอาออกให้โล่ง เอาออกให้โล่งให้แสงมันส่องถึงพื้นนะครับพี่น้อง ให้แสงมันส่องถึงพื้นครับ มองนี่พื้นที่นุ่มเจแต่ก่อนกับเฮ็ดนานะครับพี่น้องบัดนี้มันแรงมัน มันบ่ได้ผลนุ่มเจก็เลยเปลี่ยนมาปลูกบักขามเนาะพื้นที่หนึ่งไร่ หนึ่งไร่นุ่มเจปลูกไปประมาณเกือบสี่สิบต้นครับ ระยะก็บ่ค่อยตายตัวครับห้าเมตรหกเมตรเจ็ดเมตรเนี่ยบางช่วงก็สี่เมตรเนี่ย ฝั่งนี้ก็นุ่มเจียจังบ่แต่งเลยครับ สางออกนี้น้อยเดี๋ยวจะกลับมาแต่งใหม่อยู่ครับพี่น้อง นี่ต้นนี้ก็ยังบ่ทันแต่งดีครับ อ่าโซนทั้งนี้ที่นุ่มเจียได้แต่งขึ้นไปก็ เอาออกให้มันโล่งนะครับพี่น้อง กิ่งใดที่มันบ่งามเขาก็ตัดออกเลยครับผมเขาอยากได้ลำทรงพุ่มแบบใดก็แต่งออกครับพี่น้อง น้ำเจียผ้าย่างให้เบิ่งคุณครับ กล้องอาจจะสั่นเด้อครับพี่น้องนุ่มเจดใส่โทรศัพท์ถ่ายแล้วก็เอามือถือถ่าย มันบ่มีขากล้อง นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ แต่งออกให้มันโล่งเลยครับผมแต่งออกให้มันโล่งๆเนาะ เดี๋ยวมันก็จะเริ่มแตกออกมาใหม่นี่ นี่นุ่มเจดก็แต่งไปเลยท่านพ่อทีครับนี่ นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ ครับ มันก็จะเริ่มแตกตาออกมาแล้วมันก็จะแตกดอกอยู่หม่องตามนะครับผม น้ำเจียพายางขึ้นเบิ่งทุกคนครับพี่น้อง ย้อนแสงเนี่ยเด้อครับ นี่ครับแต่งออกเสร็จปุ๊บก็ใส่ขิงวะน้ำเจียก็ใส่ขิงวะ ต้นละสองกระสอบเนาะ ได้ต้นละสองกระสอบ แล้วก็หดน้ำมันนิดหน่อย นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ถ้าเขาบ่แต่งอ่ะมันก็จะเขียวใบมันหลายมันจะบ่ออกมันจะบ่แตกตาแตกดอกไม้เนาะครับอันนี้ที่แต่งไปแล้วมันก็จะแตกออกมาตามกิ่งตามงามนะครับผมนี่ นี่ครับผม นี่ครับ ส่วนปุ๋ยอย่างอื่นหนุ่มเจก็บ่ค่อยจะใส่ครับพี่น้องสมัครก็ใส่แต่ขิงวะครับ ใส่แต่ขิงวะ พื้นที่หนึ่งไร่ครับพี่น้อง ฝั่งพุ่นจะเป็นสวนป่าของหนุ่มเจแล้วครับฝั่งพุ่นเป็นสวนป่าสี่ไร่ครับเป็นสวนป่าผสมผสานเนาะหนุ่มเจครับปลูกไว้ตอนนี้ก็อายุสามปีแล้วครับ สามปีแล้วเป็นสวนป่า เดี๋ยวหนุ่มเจพายางอ้อมไปทั้งพี่ครับพี่น้อง ลองชมไปน้ำกันครับ มะขามเปรี้ยวยักษ์นะครับพี่น้องมะขามเปรี้ยวยักษ์ หรือว่าท่านใดที่ปลูกอยู่ก็แนะนำหนุ่มเจเข้ามาเลยครับว่าใส่ปุ๋ยสูตรใด แต่งแบบนี้ถือวิธีบ่ แนะนำเข้ามาแล้วครับพี่น้องหนุ่มเจก็จะเอาไปปรับใส่เอามาเฮ็ดตามนะครับผม ว่าหนุ่มเจก็เป็นเกษตรมือใหม่นะครับ ครับเพิ่งลาออกมาอยู่บ้าน เต็มโตได้ ห้าเดือนนี่แหละครับพี่น้องแต่ก่อนเฮ็ดงานโรงงานก็เฮ็ดเกษตรควบคู่กันไปนะครับ ตัวนี้ยังบ่ทันแต่งเลยพี่น้องเนี่ย สามตัวนี้ยังบ่ทันแต่งเนี่ย น้ำเจ็ดผ้ายายเบิ้งตอนนี้น้องกวางกำลังเออเอาเลื่อยตัดกิ่งอยู่เนาะ ตอนนี้น้องกวางกำลังตัดกิ่งมันอยู่ กิ่งใดที่มันบ่งามก็เอาออกเลยครับพี่น้อง นี่ ตอนนี้น้องกวางตัดกิ่งอยู่ต้นนี้อยู่ครับเอาเลื่อยตัดนะครับพี่น้อง กรรไกรเขามันก็ตัดได้แต่งานหน่อยๆเนาะ นี่ครับ แต่งกิ่งออก เอากองไว้ตรงนั้นละ นี่ครับพี่น้องเนี่ยเจียพยางเคยเบิ้งเนี่ย กิ่งแบบนี้เอาออกเลยครับเนี่ยเห็นบ่เนี่ย เนี่ย นี่ครับ เดี๋ยวน้องกวางเป็นพรีเซนเตอร์ นี่ครับกิ่งแบบนี้ออกเดี๋ยวนี่ก็เอาออกเดี๋ยวเอานั่นมาตัดครับ นี่เห็นบ่ นี่นี่นี่กิ่งหนึ่งครับพี่น้องกิ่งกิ่งที่มันบ่งามที่มันสวนกันออกไปเนี่ยนี่ตัดเลยเนี่ย นี่ครับตัดออกเลยครับ จงไว้ให้มันงามๆครับผม ตัดออกเลยเห็นบ่ นี่ครับพี่น้องเหลือกิ่งหลักๆไว้ นี่กิ่งหนึ่งนี่ครับ เดี๋ยวตัด กล่องกระสั้นตัดตัดมือหนึ่งครับพี่น้อง ครับ ตัดมันออกเลยครับพี่น้องจงไว้งามๆครับให้โล่งๆครับอ่ะ เลย นี่แล้วก็พวกนี้อ่ะน้ำเจียก็จะเอาออกเนี่ย พวกที่มันอยู่ตรงกลางครับพี่น้องนี่ นี่ครับ นี่ครับแต่ง ต้นไหนเห็นบ่งามก็เอาออกครับผม เอาเอาลงนั่นละ กิ่งถัดมาอีกนะกิ่งบนกันให้มันหน่อยๆนะ เออนั่นแหละ แล้วพี่น้องแต่งออกให้มันโล่งๆครับพี่น้องมันจะได้ติดดอกเนาะถ้ามันทึบเกินใบหลายเกินแสงส่องบ่ถึงน่ะ มันจะบ่ติดดอกเลยพี่น้องมันจะจะงามมันจะบ้าใบแล้วเขาเอิ้นบ้าใบเนาะ มันจะบ่ค่อยงามครับผม น่ะกิ่งนึงข้างใต้นะเออนั่นแหละ ครับพี่น้องเฮ็ดให้มันโล่งๆเนาะ กิ่งเด่นบ่งามก็เอาออกเลยครับ ตัดรถ ให้แดดมันส่องถึงแล้วก็ใส่ขี้งัวที่น้ำเจเฮ็ดเนาะ ใส่ขี้งัวแล้วก็ หดน้ำมันแน่ครับผม อย่างเบิ่งทั้งทีครับ แต่แล้วพี่น้องออกมันโล่งๆกิ่งแดดบ่งามมันก็ออกเลยครับผมที่เฮาบ่งามที่เฮาบ่มักครับ เฮาแต่งไว้ปีนี้ปีหน้ามันก็จะเป็นทรงผมงามแล้วครับผม เกียรติพาออกมาเบิ่งพี่ เอาด้วยกิ่ง นี่เด้เลยได้ปะ
ไหน
เนี่ยกิ่งไงกิ่งไงน่ะ อืม น่ะตัดตรงนั้นแหละ ตัดออกแล้วครับพี่น้องถ้ามันบ่งามเนาะ เขาเหลือเหลือเขาเหลือแต่กิ่งงามไปนะครับพี่น้อง นี่อันไหนบ่งามก็เอาออกเลยครับ
โอ้ กิ่งใหญ่
เราจะเกียดดึงก่อน เนาะพี่น้องครับ กิ่งใดบ่งามก็ออกครับ
เอาออกตรงนี้เลย
เออเอาเอากิ่งนั่นแหละออกอ่ะ เออ นั่นแหละวะฟังพุ่นกิ่งน้อยพุ่น เออ เลือกขยับขึ้นไปพุ่นอีกก็ได้พุ่น นั่นละ นั่นของกวางแตงกิ่งมะขามครับ อ่ะแล้วพี่น้องออกโล่งๆแล้วครับผม แล้วก็ นุ่มเจก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามให้กำลังใจนุ่มเจนะครับวันนี้ก็ นุ่มเจจะจะขอลาพี่น้องเข้าไปก่อนเนาะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ ตัวหันมา เขาจะเอาไปเฮ็ดบกคลิป